ผู้เรานั้นขจัดชื่อเสียงอันเลวร้าย เผยแพร่ชื่อเสียงอันดีงาม ลุ่มหลง โหยหา ศรัทธา ความงามมันเป็นสากลนั้นอยู่ในมือเรา ข้าอัศวินแห่งความงาม Argenti ขอสาบาน ว่าความงามจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
อัศวินความงามเนี่ย เจ๋งขนาดนั้นเชียวเหรอ
ตำนานเล่าว่ามีสัตว์ร้ายนามว่าลังไลอาศัยอยู่ที่ส่วนลึกของดวงดาว กรีดของมันนั้นแข็งราวกับเกราะและมีเหล่าสมุนที่ทรงพลัง ทว่ากลับมีหอกของอัศวินปักอยู่ใต้กระดูกของพวกมันณส่วนลึกของจักรวาล
ถ้าสู้แค่นั้นฉันก็ทำได้นะ
อืมแม่ดูเหมือนว่าคุณเองก็มีคุณสมบัติในการเป็นอัศวินเช่นกันนะครับเพียงแต่ เราคงต้องจากลากันตรงนี้แล้วครับ ผมมีชะตากรรมที่ต้องเดินทางท่ามกลางดวงดาราแต่เพียงผู้เดียว ความศรัทธามิอาจทำลายได้ ความมืดเอ๋ยจงหยุดลงหน้าตรงนี้ ผมสาบานว่าจะปกป้องความงามทั่วทั้งจักรวาลตราบสิ้นลมหายใจ ทุกอย่างนี้เพื่อท่านอิริรา
ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
จนกว่าจะพบกับแสงสว่างนั้นอีกครั้ง ภายใต้ท้องฟ้าสีครามแห่งนี้ผมจะปกป้องความงามชั่วนิรันดร์ แล้วพบกันอีกครั้งที่ในสักแห่งในจักรวาลแห่งนี้
ว่าแต่เขา มาทำไมนะ
ก็คือ อัศวินแห่งความงามที่ผ่านทางมาละมั้ง